แต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ใครอยากจะให้ลูกค่ะหายใจได้โล่งจมูกเพิ่มมากขึ้น มันจะมีอีกอันนึงคือเป็นน้ำมันหอมแดงนะคะ พี่วินเอาน้ำมันหอมแดงของวิทยาศรมนะคะเนาะอ่ะจะใช้เป็นตัวนี้ควบคู่กันก็ได้ ตะกร้าตรงนี้นะคะ คุณแม่ขาเขาก็จะมีในส่วนของตัวน้ำมันหอมแดงควบคู่กับ balm นะคะเนาะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นตัวน้ำมันหอมแดง น้ำมันหอมแดงอันนี้นะคะ ลูกที่เป็น จี ซิก พี ดี ก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับ baby ทารกแรกเกิด วิธีการใช้งานคือหยดลงไปที่เสื้อลูกแบบนี้ สองถึงสาม หยดนะคะเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณแม่บอกว่า แล้วมันเห็นมีวิกซี่ balm ละแม่ ตัวนี้นะคะจะเป็นวิกซี่ balm จะเป็น feel เหมือน balm ของผู้ใหญ่เรา แต่ว่าตัวนี้นะคะเนาะไม่มีสารสกัดไม่ว่าจะเป็นเมนทอลการบูนไดเอยเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นเนื้อ balm แบบนี้ เราสามารถที่จะดูแลแตะนะคะ แล้วก็ทาตรงบริเวณนะคะเนาะถ้าเป็นยอดอกก็สามารถทายอดอกของลูกได้ แผ่นหลังนะคะ หรือว่าฝ่าเท้าลูกแบบนี้ก็ได้ ก็จะช่วยส่งกลิ่นหอมๆนะคะ feel แบบอโรมาอีกแบบหนึ่งถ้าสมมติว่าใช้คู่กันก็คือเลิศเลย เวลาคุณแม่กดไปค่ะ จะบอกเลยว่าคุณแม่กดไปอะค่ะ น้ำมันหอมแดงหนึ่งวิกซี่ balm หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเลิศมากต้องได้ลองนะจ๊ะ